กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเราทงอยู่บ้านป้าอ๋อยเนาะครับเนาะ บ้านป้าอ๋อยครับ ยินข่าวว่าคุณป้านี่เพิ่นฝันแม่นเด้อครับเด้อ เลขตัวนี้ต้องมาแท้เพิ่นว่าครับท่านผู้ชม เลขตัวนี้ต้องมาแท้เพิ่นเฮ็ดบ้านใหม่ตัวครับท่านผู้ชม มาก็มาเจอเพิ่นเฮ็ดบ้านใหม่พอดีเนาะครับเนาะสร้างบ้านใหม่เพิ่นมีโชคมีลาภครับท่านผู้ชม ก็มาติดตามความฝันกับป้าอ๋อยนำกันเนาะครับเนาะว่าสิได้ตัวใดดีๆเด็ดๆไปฝาก เอฟ ซี ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับเด้อ คุณป้าเพิ่นกำลังย่างมาเลยครับผม สวัสดีครับคุณป้าครับสวัสดีครับครับงวดนี่
โอ้ยฝันว่าได้ไปจับปลาคอ
โอ้จับปลา
โอ้ยจะเป็นได้คักได้แน่เมื่อคืนนี่
อืม
ฝันเมื่อคืนนี่
เออฝันเมื่อคืนมีแต่ตัวใหญ่ๆ
โอ
บ่เคยฝันตั้งแต่ผลทับนี้กำลังฝัน
้ครับครับ
อืม
ก็เลยว่า โอ้ แต่เป็นเลขตัวใดเนาะก็เลยมาคิดนั่งคิดอยู่
อืม
มักแล้วมักแปดห้าแปดหกนี่แหล้ว
โอ้แปดห้าแปดหก
อืม
ครับ
แปดห้าแปดหก
แปดห้าแปดหก
ครับฝันจังไดอีกครับ
อันอิหยังหลาย
อืมครับ
ก็เลยมานั่งคิดโอ้ฝันเลขคือฝันหยังเนาะคือฝันหยังสี่ ฝันเป็นเลขก็สิแปลได้แค่แปดห้าแปดหกตี
อืม จับจับ
มือมือก็หาเนาะมือ
มือกะหา
ครับ
ก็หา
อืม
ก็สิเป็นเจ็ดแปดห้าบ่
ปลา
เออคืออยู่เลยคุณแม่
เจ็ดแปดห้าอยู่บ่ คิดว่า
ครับ
มันก็บ่ฮู้เนาะคันฮู้จังซั่นก็โอ้ย บ่ได้อยู่อึดอยู่อยากจังซี่ดอกคันฮู้
ครับ
อืม
คันแนวว่าฝันก็เลยเว้าสู่ฟัง
ครับ
ค่ะ
อืม มักก็จัดไปติบัดเทื่อมัก
ครับ
ค่ะ
เออ คันหามันคือ
หานมีโชคครับ
หามีโชคมีดวงนำกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คันหามันถือฝันกูเทื่อมันก็แม่นอยู่นั่นแหล้ว
ครับ
มื้อนั้นก็ฝันว่า อิหยังเนาะฝันเห็นกล้วยมันห้อยก็เลยว่าโอ้ยเลขนี่ จังไดก็หาเก่าแน่นอนมันก็ออกหาเก่าอีหลีมื้อนั้น
ครับ
ฝันเห็นกล้วยมันห้อย
อืม ค่ะ
โอ้
แซวมีแต่กล้วยมื้อนั้นเนาะ
ครับ
ออกหาเก่าเว้ย
อืม
ครับ
อืมมื้อนั้น ฝันแม่นอีหลีมื้อนั้นบ่มาเนาะ
ค่ะบ่ได้มา
ครับครับบ่ได้มา
โอ้ยถูกอยู่มื้อนั้นก็ได้แน่อยู่ หลายเติบ
ครับ
อ๋อค่ะ
มันเป็นเลขอันก็เลยได้เงินบ่หลาย
โอ้ครับ
อืม
จังไดก็หาเก่าแน่นอนว่าหาหอยก็หากล้วยก็เก่าว่ะ
ครับ
อืม
โอ้ยมื้อนั้นฝันแม่นอีหลี
ค่ะ
เออมื้อมื้อสามหาก็ฝันเห็นผู้
อืม
ฝันเห็นผู้จังไดก็เป็นสามหาแน่นอนสามหาอีหลีมื้อนั้น
ครับ
เอองวดที่ผ่านๆมา
อืม
ครับครับ
ค่ะ
ก็ถือถือมาหลายๆงวดแล้วล่ะอันฝันเนาะ
ครับแม่นอยู่ครับ ครับ
ค่ะ
อันรอบนี้จักสิเป็นจังไดก็บ่ฮู้
ครับ
ค่ะ
แต่อันคุณป้านี่ก็ได้โชคได้ลาภมาหลายงวดครับท่านผู้ชมแต่งวดฝันละ
เออ <laughs> ได้หลายงวดอยู่
ครับแต่ฝันล่าสุดนี่ฝันว่าได้จับปลาเนาะคุณแม่เนาะ
เออ
ฝันว่าได้จับปลาจับปลาหยังครับ
ปลาคอ
ก็คอ
จับปลาคอ
เออจับปลาคอ
อืม
อืมครับ
แปดห้าแปดหกเด้อเลขคิดว่า
เป็นเลขครับแปดครับ
มี
ฝันแบบง่ายๆเนาะครับคุณแม่เนาะ
ฝันแบบง่ายๆ
ครับฝันแบบง่ายๆสั้นๆเด้อครับท่านผู้ชมเด้อ ฝันฝันแบบง่ายๆสั้นๆจับปลาปลาจักตัวล่ะครับ
ก็บ่รู้แต่ว่าได้ก็รู้แต่ว่าได้หลายได้หลายอยู่
โอ้ครับครับครับ
บ่รู้ว่าจักโตมันได้หลาย
ครับได้หลายตัวเนาะ
เห็นตัวใดก็จับได้จับได้ปุ๊บเอาว่าซั่นฮ้วย เลขแปด
จับได้ตลอด
อืมจับได้ตลอดเลขมาแล้วแปดว่ะคิดว่าในเจ้าของดอกว่า
อืม ค่ะ
ครับ
แปดมาแท้
เออ นำก้นกันหลายหลายมาอู้เขาจะเอาผีหลอกไปเผาทั่วมีแต่โลงศพเพิ่นว่า
ฝันเห็นโลงศพสี่โลง
ย้านย้านแล้วก็แล่นลี้ เออ ว่าไหนสี่โลงเพิ่นว่า สี่ศูนย์บ่ก็เลยว่าก็เลยบอกพ่อเทืองไปว่า สี่ศูนย์ล่ะคันฝันบ่ตั๋วคิดว่านะ
ครับ
อืม
เพราะว่าเห็นโลงศพ
เป็นโลงศพ
เออแล้วแล้วมันตั๋วอีกบ่นี่ก็ได้
จังว่าเว้ารายละเอียดให้ฟัง
บ้านบ่หรือจั่งใด
เขาแก่อั่นเขาแก่มันนำทางเรื่อยๆจังซี้นะ
อ๋อแกแกกาย
อืม
แก่ไปเรื่อยๆก็ก็ว่ารถก็บ่แม่นรถมันเป็นคือ
บ้าน
กิ่งล้อนี่นะคือล้อสมัยเก่านี่นะ
อืม ครับ
อ๋อ
เออ คือเกวียนสมัยเก่า
ครับกิ่งล้อไปเนาะ
เออ ก็เลยว่า เออ
ไกลไปสี่
ก็เลยว่าสี่ศูนย์คิดว่านะ
อืม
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 ครับ
ก็
สี่ศูนย์
คิดว่าดอกว่า
ครับ
เออ ก็เลย เออ ไปตลาดหมู่ก็เลยเห็นลอตเตอรี่ก็เลยไปหยิบเอาสี่ศูนย์
โอ้
ฝันก่อนอันนี้บ่คะฝันก่อนว่าได้จับปลา
สี่ศูนย์
ฟันฟันก่อนได้จับปลา
ฝันก่อนได้จักมื้อล่ะครับ
ฟันก่อนได้เจ็ดแปดมื้อแล้ว
ฝันก่อนได้เจ็ดแปดมื้อแล้วเนาะครับเนาะ
แล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้
เออก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ไว้
อืมครับครับ
แล้วก็มาฝันว่าได้จับปลาเมื่อคืนนี่
เออ จับปลาเมื่อคืนนี่มันสิออกตัวใดกันแท้บ่รู้
ครับ อืม
<laughs>
สี่ศูนย์ก็น่าลุ้นเด้อค่ะเนาะเพราะ
แต่
แม่นบ่
ว่า ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วฝันดีบัดนี้
ก็เลย เออ
สี่สี่ศูนย์นั่นเป็นเลขอ่า ฝันเกี่ยวแก่กับเห็นโลงศพเนาะครับเนาะ
อืมตอนนั้นแก้วแกก็เห็นโลงศพ
ครับก็แปลเป็นสี่ศูนย์เนาะ
อืม
เป็นสี่ศูนย์
อืม
บาดนี้มาฝันใหม่อันคืนใหม่ๆเมื่อคืนนี่
เออมาฝันเมื่อคืนนี่
วันที่มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ก็สิบสี่เนาะ
อ่าสิบสี่
สิบสี่กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะคุณป้าเพิ่นก็ฝันว่า
เออ
ได้จับปลา แต่ปลาจักตัวนี่บ่ฮู้เนาะคุณป้า
บ่รู้ว่าจักโตก็รู้แต่ว่าอั่นปลาก็แปดมือก็ห้าเพิ่นว่า
ครับ ครับ ปลาแปดมือห้า
อืม
อืม
แปดห้า
เออ
แต่แต่คุณป้าเพิ่นแปลได้เลขสามตัวเนาะ เอาย้ำให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกนะ
เจ็ด ก็ว่าเจ็ดแปดห้าคิดว่า
เจ็ดแปดห้าเจ็ดแปดห้า
อ่า
กับสี่ศูนย์ตัวเกียวแกกับโลงศพ
สี่ศูนย์โลงศพ
อืม
อืมครับ
กายหน้าบ้าน
ครับ ซึ่งงวดก่อนๆก็มีโชคมีลาภกับคุณป้ากันหลายคนเนาะครับ บ่าวแอมก็บ่ได้มาติดตามมันค่าสถานการณ์โควิดระบาดแห้งว่าหั่นนะคุณป้า ก็ได้บ่ได้มาเนาะครับเนาะ งวดนี้ถือว่ามีโอกาสก็ได้ มาสัมภาษณ์คุณป้าเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็บ่ได้ไปขายของคุณยายบ่สำบายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ได้เลขเจ็ดแปดห้า เจ็ดแปดห้าครับ
สี่ศูนย์
สาม กับสี่ศูนย์ครับท่านผู้ชม นี่ครับก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ ประธานมีโชคมีลาภเนาะ
<laughs>
ครับคุณป้าก็มั่นใจครับว่าครับงวดนี้
ก็จังว่านี่ล่ะมันก็
ก็ก็ลอง
บ่ฮู้เนาะ
ก็ลองเฮาบ่ฮู้เนาะเฮาบ่ได้ไปในหัน
เราบ่ฮู้เราบ่ได้อยู่ในกองสลาก
ครับครับเฮาก็ลองเอาไปเสี่ยงลองเบิ่งเนาะครับ
อันบ่ฮู้ โอ้ยคันมาซื้อฮู้ก็สิขายให้ซื้อพู้นแหล้วคิดว่า
<laughs> ครับผมเอาไปลองเสี่ยงเบิ่งประธานมีโชคมีลาภครับ
ก็เข้ามาหลายงวดอยู่แต่ว่างวดนี้มันสิเป็นจั่งใดก็บ่ฮู้เนาะ
ครับผม
ก็เว้าฝันแล้วก็เคยเว้าสู่กันฟัง
ครับ
เออ
ก็มีเขามีรุดเนาะครับเนาะ
อืม
เออ
เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
เออว่าหัน
แนวทางในการซื้อสลาก
ว่าหันรุดแล้วว่าหันนั่น
ครับ
ว่าหันรุดได้ซื้อสามหนึ่งมันออกสามศูนย์
โอ้ยมันก็พลาดแค่แต้มเดียวครับ
โอ้พลาดแต้มเดียวเนาะค่ะเนาะก็ซื้อลงก็ถือ
ซื้อขึ้นซื้อลงก็ซื้อ
สามหนึ่งสามศูนย์เนาะค่ะเนาะ
สามหนึ่งมันออกสามศูนย์
ครับ
นี่นะ
ครับ คุณป้าเพิ่นก็เป็นผู้ฟันแม่นครับ
ก็ มีซ้ำนี่ละ
ครับก็ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับกราบขอบพระคุณคุณป้าหลายๆด้วยครับเด้อสวัสดีครับคุณป้าสวัสดีครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเบาแอมเราทงก็สิจดใส่กระดาษไว้ให้แคปหน้าจอเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบาแอมเราทงนำเด้อครับเด้อ ครับผม ครับผมท่านผู้ชมที่เคารพ เบาแอมเราทงก็สิสรุปตัวเลขของ ป้าอ๋อยเนาะครับเนาะ ป้าอ๋อยผู้เพิ่นฝันแม่นมีโชคมีลาภมาหลายงวดครับท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าได้จับปลาคอใหญ่เนาะครับเนาะ จับปลาคอใหญ่หลายตัวแล้วก็ เข็นโลงศพผ่านหน้าบ้านว่าซั่นเขาเจ้าเข็นโลงศพผ่านหน้าบ้านเนาะครับเนาะ เพิ่นก็แปลเป็นเลขสามตัวออกมาให้เด้อครับป้าอ๋อย ในเลขเจ็ดแปดห้าครับท่านผู้ชม จับปลาเด้อครับเด้อเลขจับปลาครับท่านผู้ชมเจ็ดแปดห้า เจ็ดแปดห้าครับ เพิ่นแปลให้สามตัวตัวนี้เพิ่นก็ว่ามักหลายครับมักแห้งเพิ่นว่า ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ อันเลขสี่ศูนย์นี่นะครับเด้อ เลขสี่ศูนย์นี่เพิ่นฝันเห็นโลงศพครับท่านผู้ชม ฝันเห็นโลงศพ สมัยโบราณเนาะครับเนาะ ก็ได้เลขก็ได้เลขสี่ศูนย์ครับท่านผู้ชม งวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์เด้อครับเด้อพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ป้าอ๋อยเนาะครับเนาะบ่าวแอมเราตรงก็ได้มาติดตามเลขป้าอ๋อยครับ ก็ขอบคุณคุณป้าอ๋อยที่ให้แนวทาง ดีๆท่านผู้ชมเนาะครับเนาะให้แนวทางดีๆ เอฟ ซี ครับ ไปมักเลขตัวนี้ก็ลองเอาไปซื้อเอาไปจัดลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับท่านผู้ชม ให้มีโชคมีลาภนำกันเนาะครับเนาะ ป้าอ๋อยเพิ่นก็มักแห้งครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อครับเด้อ ให้มีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆเด้อครับเด้อเจ็ดแปดห้า เจ็ดแปดห้า เลขสองตัวสี่ศูนย์สี่ศูนย์ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยๆครับ